อ้าวแล้วก็กลับสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้มาพบกับผม เอ็ม จี โน หนึ่งกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาแบบไอ้เวนนี่เดิมนะครับผม ใช่ เรากลับมาพบในกัน map นี้อีกแล้ว แต่ก่อนผมก็เล่น map อันนี้แหละ แต่ผมโดนนักธนูยิงตายเอาตามจริงผมก็แม่นธนูนะ แต่ผมไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ผมก็โดนสี่สามเม็ดสามสี่เม็ดนี่แหละ ไม่ใช่สี่สามเม็ด มันเยอะเกินสี่สามเม็ดอะนะ ว้าย ว้ายเกือบตกตัวนี่ ว้าย โอ้ยกูตกอีหลีเลยดิสู กูตกใจเบิดเร็ว ว้าว diamond ขอไปที่พูดเสียงดังด้วยนะครับผมเป็นนิสัยของผมเอง อืม อ้า โอ้ my god มันจะตีไข่เราเล่นนี่ จะตีไข่เราเล่นนี่โอ้ กูจะว่าก็จะโชว์เทพอยู่แต่มันก็ตกลงไป นี่เราเป็น spectator ใช่ไหมเนี่ย โอ้โหแม่ อะไรวะ โอ้หวัดดีหมอนี่ก็เกิดด้วย ใช่ ผมชอบเป็นนักธนูนะ ผมจะเอา diamond มาฟาร์ม เดี๋ยวผมขอเตรียมตัวให้พร้อมก่อน ตัดไปตอนที่ผมพร้อมกันหมดเลย อาหารให้เรียบร้อย ปึ๊บ กล่องให้เรียบร้อย โอเค อ้าว ไม่พอ อีเมลไม่พออ่ะ ไม่ใช่ดีเหล็กไม่พอ ไม่พอได้ยังไงวะ ภาษาผมมีไอ้นี่เลยนะ สิบหกอันไม่พออีก โอ้ยเนาะ สติผมเริ่มไปเลยเนี่ย ปึ๊บ แล้วก็ดาบ ดาบ โอเค เดี๋ยวผมขอไปเอาทองมาก่อน แล้วก็เตรียมบล็อกให้พร้อม แล้วก็ผมจะไปบุกทีมสีแดงก่อนนะครับ นั่นไง เพราะทีมสีแดงมันมาบุกไข่เรานะครับผม ผมจะเอาทองประมาณสิบหกแล้วกัน เมื่อกี้ผมก็เล่นประมาณไม่ได้อัดคลิปนะ คือคือแบบกำลังเดือดอะพอดีผมไม่มีแอปเปิลทองผมก็เลยสู้กับมันแล้วก็
อัดคลิปปะเนี่ยอัดคลิปปะเนี่ย
ใช่อัดคลิปอยู่ แล้วก็ทีเนี้ยผมมันกินแอปเปิลทองใช่ไหมผมไม่มีแล้วก็โดนมันตีตายผมก็เลยมา มาอัดคลิปแล้วก็เปลี่ยนเป็นมา map นี้นี่แหละ มันขุดทรายได้ด้วยเหรอวะ โอเค เออมันลงไม่ได้ โอ้ ลงได้แล้ว แต่เป็นตัวจุ่มชายนะครับผม
เปิดตัวหรอ
โอ้อาดิสอาโลท้องท้องท้องขอ นี่แน่ฮ่าฮ่าฮ่า
อะไรแม่
เปลี่ยนแล้วอ่ะไม่กินแล้วเมนู
แล้วก็จะแลกของให้ใครที่ได้ทอง
กินอะไรจะกินอะไร
ไม่รู้
แล้วก็
อ่ะขี้เกียจแล้วเหรอ
บล็อก
อยากกินอะไร
บล็อก อ้าว บล็อกไม่ได้อีก
สิกินหยังมื้อเราสิกินหยังข้อยสิเฮ็ดให้กิน
เสาขี้คานแล้วเนาะซื้อก๋วยเตี๋ยว
ปึ๊บอะปึ๊บอะปึ๊
ข้อยบ่ได้ขี้
บ่สนะปะ
บอะ
คร้าน
อะปึ๊บ โอเค
แต่ว่าตอนนี้งัดดาบก่อนเลยได้ปะ
เรียบร้อย
ชาก่อน
ปึ๊บ
เบื่อหายเลย
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ
เบื่อการชาตี
ชาอีกแล้ว
ปึ๊บปึ๊บ
โอ้ยแม่เอ้ยแม่ไม่เข้าใจหรอก
แอปเปิลทอง
ไม่พอเขาจะงัดให้มันนานๆตัวเองบอกเอ้ยพอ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 เดี๋ยวมันจะนั้นพอพอพอ
แอปเปิลทองปึ๊บ ปึ๊บ
เออก็มันเศร้าตอนนั้นก็ว่าอยากให้งัดโดนเนี่ยมันเขาหลอก
ก็ปึ๊บ อ่าโอเค ครบแล้ว
อยากมันไปไกลเลย
แล้วก็ผมขอฟาร์มทองอีกนิดนึงนั่นไงมันมาแล้ว
บ่รู้ว่าเข้าใจอ่ะ คล้ายๆแบบว่า เจ้ามีดเสียบไปอย่างนี้มั้ง มีดล็อกมือดึงมีดออกเลยเจ้าสิเอามีดท่วงท่วนเลาะๆหาเลย
ไปอันนั้นบ่ได้เด้ออยู่ผ้าห่มบ่ได้เด้
นะ
มันน่าจะมาแล้วล่ะ
ไปนวดอยู่ที่นอนบ่ได้เด้
ล้างล้าง
มา เฮ็ดเฮ็ดหยังก็เฮ็ดอ่ะ
ผมขอต่อขึ้นไปเลยดีกว่า มันน่าจะกลัวผมไหมเนี่ย เออโอ้โอเช็ดโอเช็ด เมาส์มาโคว่ะ เฮ้ย ผมท้อเลย เมาส์มาโคนี่ไม่มีกับข้าวหรอกวันนี้ แต่ผมก็มีคอมอยู่นะแต่ตามจริง แต่มันไม่มีเวอร์ชัน Bedrock หรือว่า Java Edition Java Edition มีอยู่ แถม OptiFine ด้วย นั่นแหละ มึงจะปิดตำเพื่ออะไรวะเพื่อน โอ้บักฮานี่แม่ มันก็มาบุกเราได้ดิเออใช่ ความคิดมึงถูกเลยแหละเพื่อนเอ้ย ผิดแล้วล่ะเพื่อน ผิดร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน เพราะมันมี pickaxe เหล็กยังไงล่ะ pickaxe ไออะไรนะ diamond เออ diamond
เจ้าสิให้ข้อยเฮ็ดหลังให้บ่เลย
ปึ๊บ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 ปึ๊
เปล่านอนลง
บปึ๊บปึ๊บโอเค
เอาที่นอนมาปู
มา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 
เฮ็ดมันจั่งสิได้สบายใจ
ถ้ามีเสียง ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนด้านนอกก็ขออภัยด้วยนะคะผม โอเค นั่นไงมันมาแล้วโอ้ยพวกมึงนี่ก็ได้เนาะ อ้าวโอ้โอ้ ก็มี
บ่ไล่เส้นก่อน
โอ้ my god มึงระวังดิ มันโหดเทเดอร์มึงนะ อึ๊บ อ้าวมันหายไปไหนแล้ว What the fuck What the fuck อ๋อ อยู่ตรงนี้นี่เอง ขอต่อกันไปก่อนนะ โอเค ระยะนี้พอประมาณ แล้วก็พอ พอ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  มันก็จะโดดลงมา
เดี๋ยวเขาไปซื้อมาให้ก็ได้ตัวเองไม่ต้องไปเขานวดของเขาเสร็จเดี๋ยวเขาไปเอง
มันตกแล้วมันตกแล้ว เออไอ้กูตกแทน
เองสั่งมาอยากได้อะไรเขาจะขี่ไปไหนซื้อให้
เจ้าแม่งเต็มไปด้วยสีแดงแล้วเนี่ยเนาะลูกเอ้ย
จดมาก็ดีจะได้คดีเพิ่มเยอะนะ
มันน่าจะกลับบ้านไปแล้วอ่ะโอเคกลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้ว อืมไม่มีอะไรต้องห่วงมันน่าจะไปบอกฝูงมันแล้วก็พวกเราเตรียมตัวแตกแน่นอน ใช่ไม่ต้องกลัวหรอกเพราะเป็นนักธนูยังไงล่ะ ตอนนี้ก็แค่หาไดมอนด์ อือฮึ ใช่ใช่จริงด้วย แม่งสร้างเป็นกองทัพเลย เอาล่ะ ถึงเวลาที่เราจะไปบวกจริงๆแล้วล่ะเพื่อนเอ๋ยเพื่อนเพื่อนฝูงฝูงทั้งหลาย
เองเชื่อไหมว่าชักโครกเรามีปัญหา เองเชื่อเขาไหม
นั่นไงไข่เราแตกแล้ว
เชื่อเขาบอกลำโพงแล้วลำโพงก็ถือชักโครกมาเปลี่ยนให้
ไม่เป็นไร ไข่แตกแม่งก็เหอะ กูจะไปบุกพวกมึงเว้ย เดี๋ยวขอ ใช่ผมจะไปบุกบ้านมันนั่นแหละ ทุกคนคอยดูนะ พวกมันไอ้พวกแดงสีนรก ผมขอตั้งชื่อมันว่าอย่างนั้นแล้วกันนะ
ไปเดือนละห้าร้อยห้าร้อยป้า
เพื่อนเราตายไปแล้วหนึ่งคน ใช่คุณคิดถูกเลยล่ะเพื่อนคุณตายไปแล้วเป็นหนึ่งคนใช่กองกำลังแม่งไม่มีอะไรเลยหัวหน้าแม่งก็ไม่รู้เป็นไร
เปลี่ยนชักโครกหมดเลยใช่ไหม
อืม
เอาละ ถึงเวลาที่เราจะไปบวกแล้วล่ะเพื่อน ไอ้นี่แม่งมาบวกตอนหากูเนี่ยนะ ก็ช่างแม่งเถอะ ไปไปบุกทีมสีแดงกัน ไอ้นั่นแม่งก็ขังตัวเองไว้ฟาร์ม diamond อยู่ เอาละ ถึงเวลาผมที่จะไปบุกทีมมันจริงๆแล้วล่ะ
เครื่องซักผ้าเกี่ยว
ผมตายก็ไม่เป็นไร
ไม่เกี่ยว
จิตอ่าสมน้ำหน้าเป็นไงล่ะพวกมึงโดนบุกไข่เดียว
เองรู้ไหมว่าเครื่องซักผ้าไอ้ถังสองถังอะเปลืองกว่าเยอะ
เดี๋ยวจะไปซ้ำเดี๋ยวไปซ้ำเดี๋ยวไปซ้ำ เดี๋ยวผมจะไปเออหาพวกสี
ใช่ไหม
ใช่
แดงแดงแล้วก็ ไปซ้ำมัน ไปแบบฆ่าลูกน้องมันไงไข่มันแตกแล้ว
เชื่อเขาเขาไม่เคยเห็นชักโครกอะไรที่มันไหลขนาด
ก็ต้องฆ่าลูกน้องมันใช่ไหมล่ะใช่ ใช่ผมจะไปฆ่าน้องมัน จะฆ่าลูกทีมมันให้หมดเลย
ลองเปลี่ยนให้เขาดู
แต่มันก็โดน
ถ้าเกิดว่าเออเปลี่ยนชักโครกให้เขาเบิ่งถ้ามันห้าร้อยห้าร้อยคือเก่าข้อยก็สิ
อันนั่นเลยนะ ถ้าผมเผลอตกไปนิดเดียวนี่โอ้โหผมตายแน่นอน
ว่าเครื่องซักผ้า
เดี๋ยวผมรอให้มันเห็นชื่อผมก่อน
นี่นะเพิ่นมาช่วยยาย
จะบุกมันเป็นแกงอ่ะใช่ เห็นเป็นชื่อแล้ว แสดงว่ามันต้องเห็นผมแน่นอนเลย ผมจะบุกเข้าไปค่อยๆทำร้ายมัน โอ้มันมีเกาะเพชรว่ะ มันเห็นปะ ไม่น่าจะเห็นนะ ไม่น่าจะเห็นว่ะ โอเค เอ้ามันยืนนิ่งทำไมวะ
พี่เราถามเนาะ ดอกร้อยละสิบคือเก่าแมันบ่พี่อ้วน
ผู้ใด
พี่ต้องจ่ายพันห้าใช่ไหม
แสดงว่ามันต้องเห็นผมแน่เลยไอ้นั่นอะ
แต่ก็ว่าแมน
ยังไม่เห็นผมใช่ปะ
อยู่จุฬาเขาบ่ได้ปล่อยเด้อร้อยละสิบ
บ่ คือสิไปหาทางกัน เบิ่งทรงคือสิไปทางตะแปะมาแหละ
โอ้โห น่าจะยังไม่เห็นอะ
อู้หัวเขา
ว่าเขาเจ็บ
ไอ้ไอ้หัวเขาที่มีไอ้คล้ายๆกะโหลก
เดี๋ยวผมถอดชุดเกราะเพื่อ
เออ
มะพร้าว
เนียนก่อน
เออโอเคโอเคมา
เอาทางหน้าก่อนแม่นบ่
เพื่อ มันจะรู้ป่ะว่าผมเป็นตัวปลอม เออ โอ้ยมันรู้ <laughs> มันรู้ได้ไงวะ มันก็คงจะรู้แหละเพราะมัน ไม่ไม่เคยเห็นผม
ล็อกแน่นเกี่ยวกัน
ใช่ปะ
อืม
มันก็ล็อกแน่น
เออนะทุกคน ขอเปลี่ยนสกินก่อนนะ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  โอเค